สามมิถุนายนรวมกมลชนชาวไทย ต่างรวมใจภักดียิ่งพระมิ่งขวัญ เทิดพระกิตติคุณการุณอนันต์ นิกรมั่นนบวันทาพระราชินี ทรงสืบศาสตร์ราชประสงค์และจงรัก หฤทัยแน่นหนักสมศักดิ์ศรี เคียงข้างองค์ราชาภูบดี เกริกธาตรีพระเมตตาขจรไกล เชิญเทวาน้อมคุณาพระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์จรัสล่าอดิศัย เหล่าเทวันอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกล ประทานชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนิพาพรบินสัน ผู้อำนวยการโรงเรียนราชดำริ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนราชดำริ